ทำไมนิสัยลูกถึงต่างกันนะครับสำหรับใครนะครับที่สงสัยว่าลูกเลี้ยงเหมือนกันแต่ทำไมมันถึงออกมาแล้วนิสัยต่างกันความสำเร็จต่างกันผลลัพธ์ในชีวิตต่างกันบางคนเรียนเก่งบางคนเรียนไม่เก่งครับก็หลายคนก็สงสัยครับวันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับข้อที่หนึ่งครับคือลำดับการเกิดเนี่ยจะส่งผลกับนิสัยหรือความสำเร็จของลูกมากๆครับโดยเฉพาะความเป็นผู้นำนะครับสมมติว่าลูกชายคนแรกเนี่ยก็จะได้ความรู้สึกของการที่เป็นลูกคนแรกเป็น number one นะครับหรือไม่ก็เป็นหลานรักของย่าของยายของแม่นะครับเพราะนั้นพวกลูกคนแรกที่เป็นลูกชายก็จะเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีนะครับแล้วก็กับว่าได้รับ assign หรือได้รับการเป็นผู้นำนะครับพอนั้นลูกชายคนที่สองที่คลอดมาก็จะดูเหมือนกับว่าจะต้องยอมพี่ชายอะไรๆก็ต้องให้พี่ชายก่อนอะไรก็ตามนะครับและบางทีลูกคนแรกก็จะรู้สึกว่าตัวเองถูกแย่งความรักจากผู้ชายอีกคนหนึ่งที่มาเพราะนั้นลูกชายอีกคนที่เป็นคนที่สองก็จะมีความรู้สึกแบบว่าอะไรๆก็พี่ก่อนฉันต้องได้ทีหลังเพราะนั้นก็จะพยายามทำตัวซุกซนเพื่อให้ทุกคนมาสนใจก็จะดูว่าลูกคนเล็กก็อาจจะดูเป็นคนที่ซนกว่าหรืออะไรก็ตามนี่คือตัวอย่างคร่าวๆของคนที่ลำดับการเกิดจริงๆก็มีอีกหลายเรื่องอย่างเช่นคนโตก็ชอบรังแกคนเล็กเพราะรู้สึกว่าอยากเอาชนะคนเล็กก็จะต้องใช้วิธีการคือเขาเรียกไปฟ้องแม่หรือเพราะนั้นคนเล็กก็จะได้รับการเอ็นดูจากทุกคนส่วนคนโตก็จะเหมือนกับว่าเป็นคนที่อยากควบคุมทุกอย่างอะไรแบบนี้นี่คือตัวอย่างหรือกรณีที่เป็นลูกสาวอย่างนี้ลูกสาวคนโตก็จะเป็นลูกรักของพ่อเพราะนั้นเขาก็จะมีความเป็นแบบว่าขยันทำงานต้องการประสบความสำเร็จส่วนลูกสาวคนเล็กโตมาก็จะแบบว่าอ้อนอ้อนเก่งก็จะโดนลูกคนโตกดเสมอเพราะนั้นก็จะกลายเป็นคนที่ยอมคนง่ายนะครับหรือไม่ก็ลูกสาวคนโตก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมคนนะครับแต่ว่าก็จะเป็นคนที่ไขว่คว้าความสำเร็จส่วนลูกสาวคนเล็กก็จะเป็นคนที่รู้สึกทุกคนอยากจะช่วยทุกคนอยากจะให้ก็จะกลายเป็นคนที่เหมือนจะโชคดีกว่าบางครั้งดูเหมือนกับว่าคนโตก็จะน้อยใจว่าเอ๊ะทำไมลูกคนเล็กอะไรๆก็ได้ลูกคนโตต้องทำเองอะไรแบบนี้ก็จะมีความรู้สึกอย่างนี้ในบ้านอยู่เสมอนะครับนี่คือข้อแรกเลยคือพวกลำดับจะส่งผลแล้วก็ข้อที่สองครับคือสภาวะอารมณ์ระหว่างพ่อกับแม่ในช่วงที่ลูกเกิดก็จะส่งผลเหมือนกันอย่างเช่นตอนที่ พ่อแม่มีปัญหาการเงินหรือยากจนลูกคนนั้นโตมาก็จะกลายเป็นคนที่ขยันประหยัดแต่พอลูกคนไหนโตมาในช่วงที่พ่อแม่รวยนะมีเงินเหลือเฟือพอลูกคนนั้นก็จะเป็นคนที่เหมือนกับว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหน่อยหรือไม่ก็เป็นคนที่ mindset ทางการเงินรู้สึกไม่ขาดแคลนเพราะฉะนั้นคนที่โตมาตอนที่บ้านลำบากเขาจะดูเหมือนแบบฝังในจิตใต้สำนึกว่าเออเงินมันหายากหรืออะไรก็ตามเขาก็จะดูมีปัญหาการเงินแต่ลูกคนเล็กที่โตมาแบบว่าในสภาวะที่ทุกอย่างโอเคแล้ว mindset ในจิตใต้สำนึกเขาก็จะถูกฝังมาว่าฉันเหลือเฟือฉันมีเหลือพอโตเป็นวัยทำงานเขาจะดูเป็นคนที่ไม่ค่อยมีปัญหาทางการเงินนะครับหรือคนแรกโตมาที่พ่อแม่กำลังรักกันอยู่เขาก็จะรู้สึกว่าพ่อรักกันแม่รักกันเพราะนั้นเขาจะรู้สึกว่ามันปลอดภัยนะครับแต่คนอีกคนนึงโตมาโดยที่พ่อไปมีมือที่สามแล้วเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันบ่อยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะไปฝังในจิตใต้สำนึกของเขาว่าอ๋อถ้าแต่งงานกันผู้ชายจะเอาเปรียบผู้หญิงผู้ชายจะนิสัยไม่ดีบางทีก็จะส่งผลทำให้เขาไม่กล้ามีแฟนถ้าโตมาในช่วงที่พ่อมีความสุขแม่มีความสุขนี้ลูกก็จะออกมาแบบดีม มากๆ แต่ถ้าเกิดโตมาแล้วมีปัญหาก็จะลูกก็ออกมาอาจจะเป็นคนที่ self-esteem ต่ำหรือเป็นคนที่นิสัยอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ข้อที่สามครับคือสิ่งแวดล้อมที่เขาเจอนะครับช่วงที่เขาเติบโตอย่างเช่นอยู่สิ่งแวดล้อมอีกที่นึงย้ายบ้านไปอยู่ที่นึงก็จะส่งผลกับอุปนิสัยต่างๆนะครับอย่างเช่นถ้าไปอยู่กับคนที่เหมือนถ้อยทีถ้อยอาศัยแบบชาวบ้านชาวบ้านคนโตก็จะกลายเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีไม่ถือตัวหรืออะไรก็ตามแต่พอคนเล็กไปอยู่กับบริเวณที่แบบว่ามีแต่คนที่รวยกว่าแล้วตัวเองฐานะแบบยากจนแย่สุดเขาก็จะกลายเป็นคนที่เหมือนกับว่าเอ่ออยากแข่งขันอยากเอาชนะคนหรือมีความอิจฉาลึกๆเพราะว่าเขารู้สึกว่าบ้านอื่นมีแต่ทำไมเราไม่มีแต่ถ้าเกิดเด็กคนนึงโตในตัวเองที่แบบตัวเองเหลือแล้วก็อีกคนไม่มีเขาก็จะดูเป็นคนที่อาจจะแบบเป็นคนมีน้ำใจชอบแบ่งปันชอบช่วยเหลืออะไรแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมตรงนี้ด้วยก็บางทีเด็กแต่ละคนโตมาไม่เหมือนกันก็จะต่างกันนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับกับเรื่องนี้ก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเราจะเลือกสิ่งแวดล้อมหรืออะไรก็อาจจะไม่ได้ครับแต่สิ่งที่เราอาจจะช่วยทำให้ลูกโตมาเป็นเด็กที่รักตัวเองมี self-esteem สูงคือสภาวะอารมณ์ของพ่อแม่สำคัญสุดนะครับถ้าเกิดพ่อแม่มีแบบความน้อยเนื้อต่ำใจมีปมในวัยเด็กของตัวเองระหว่างตัวเองกับพ่อแล้วทำให้ตัวเองทะเลาะกับสามีหรือภรรยาของตัวเองอะไรไหมตรงเนี้ยจะส่งผลกับพัฒนาการของลูกมากๆครับใครนะครับที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยคุมอารมณ์ไม่ได้ครับชอบทะเลาะกับครอบครัวชอบทะเลาะกับสามีชอบทะเลาะกับภรรยาเนี่ยอาจจะต้องใช้กระบวนการ coaching ปลดล็อกครับมันสามารถเข้าไปแก้ปมต่างๆในอดีตครับไม่ว่าปมกับพ่อปมกับแม่มีเคสหนึ่งนะครับเคยทำแท้งแล้วก็มีความรู้สึกผิดกับตัวเองนะครับแล้วก็เพราะนั้นพอเขาเลี้ยงลูกเขาได้ลูกชายมาใช่ไหมเขาก็จะกลายเป็นคนที่ประคบประหงมลูกชายไม่ยอมที่จะให้ลูกชายทำอะไรที่อันตรายเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกชายก็เหมือนกับว่าดื้อเพราะว่าเขารู้สึกอยากจะทำนู่นทำนี้แต่แม่ไม่ให้ทำเพราะกลัวว่าจะเป็นอะไรใช่ไหมพอไปปลดล็อกเขาเสร็จเขาก็จะสงบสุขเหมือนกับไม่ได้รู้สึกผิดไม่ได้กลัวจะสูญเสียลูกอีกครั้งนึงหรือเพราะนั้นเขาก็จะให้อิสระลูกพอเขาให้อิสระลูกสิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกก็จะมีพัฒนาการของตัวเองได้แม่คอยดูพัฒนาการของเขาแล้วก็คอย support แต่บางคนเนี่ยที่แบบว่ามีความรู้สึกผิดในวัยเด็กมากๆก็จะกลายเป็นคนที่ perfectionist แล้วก็ไม่ยอมให้ลูกทำอะไรแล้วสุดท้ายลูกก็กลายเป็นป่วยเป็นซึมเศร้าหรือไม่ก็เป็นคนที่สมาธิสั้นเพราะว่าเหมือนกับว่ากดไม่ให้แสดงออกเต็มที่นะครับเพราะนั้นใครสนใจก็สามารถติดต่อ coaching เพื่อปลดล็อกนะครับซึ่งถ้าเกิดอย่างน้อยเนี่ยพอเราเอาอารมณ์ลบๆของเราออกจากจิตใต้สำนึกเราเนี่ยการเลี้ยงลูกของเราหรือการใช้ครอบครัวก็จะง่ายขึ้นนะครับมันก็จะส่งผลดีทั้งความสัมพันธ์กับสามีกับภรรยาหรือความสัมพันธ์ระหว่างกับลูกแล้วก็ลูกก็จะโตมาให้มีพัฒนาการดีครับขอให้ทุกคนนะครับสามารถเลี้ยงลูกเติบโตมาเป็นเด็กที่รักตัวเองมี self-esteem สูงครับซึ่งสำคัญอย่างยิ่งที่พ่อแม่จะต้องเป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์สูงครับใครที่สนใจนะครับก็ลองติดต่อเข้ามานะครับพิมพ์ PC นะครับรักและห่วงใยสวัสดีครับ